Pay to Win Top Up ร้านเติมเงินเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมจะดูแลและให้บริการเพื่อนๆ อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์แฟนเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ Official ที่มีระบบเติมเงินอัตโนมัติ ไม่ต้องกังวลเรื่องการรอคิวอีกต่อไป โดยทางร้านจะมีเกมให้เลือกมากมายแบบเบิ่มๆ อย่าลืมใส่โค้ด POND ตัวใหญ่เพื่อสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ ugphone แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มระบบ auto หรือ AFK เกมต่างๆ ได้อย่างง่ายและสะดวกมากขึ้น โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะจะใช้ระบบ CloudPhone ที่เปรียบเสมือนการออนไลน์โทรศัพท์มือถืออยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok เวอร์ชันต่างๆ กระบี่เย้ยยุทธจักรโยกังโมบายและเกมอื่นๆอีกมากมาย ugphone จะเข้ามา support ในเรื่องของการออนไลน์ในจุดนี้ได้เต็มที่โดยที่เราไม่ต้อง on เองอีกต่อไป ราคาเริ่มต้นเฉลี่ยเพียงแค่วันละ 10 บาท มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย แต่ยิ่งใช้เวอร์ชันสูงยิ่งเล่นได้ลื่นและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ใครสนใจบริการแบบไหนสามารถติดต่อผ่านทาง description ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ
นิ้วข้าก็ชนะแล้ว
ดี้
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
พังไปซะอย่า
ฝ่ากฎของอัศวิน
เหลือด้วยนะ
จงคุกเข่า อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
แทงทะลุให้หมด
อ๋อ
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้ จงคุกเข่า
กระบอกวิเศษจงขยายใหญ่ ลูกไปซะ
แล้วหุบ จงสัมผัสความพิราบ
อวยพรให้เจ้า แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
เก้าชิดเก้าชิด หมุน
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้ แทงทะลุให้หมด รับไปซะพลังแห่งอัศนี สำเร็จ จงรับพรจากสวรรค์ จงสัมผัสความพิโรธ
ดี้
คือ อย่า ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
จงคุกเข่า แล้วหุ่น เอาลงมาให้ข้า เฮ้ย